สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาเจอกับช่างศักดิ์นะครับ อภิชาติ
อ่า
นามสกุลเดิม มาพิจิตรครับ แต่ตอนนี้เปลี่ยนนามสกุลใหม่เป็น
ฉัตรพัฒนาคุณ
ชัดพัฒนาคุณ แต่ก่อนมาพิจิตรแต่ไปหาเพื่อนที่สุโขทัยผมจำได้พิษณุโลก
พิโลก
มาพิจิตรจะไปพิษณุโลกครับเนี่ย
อยู่ใกล้กัน
ผมจำได้เลยครับแล้วก็มี
อยู่ใกล้กัน
โรงงานกล้วยนะที่อบกล้วยน้ำผึ้งกล้วย
ใช่กล้วยตากกล้วยตาก
กล้วยตากญาติเขาผมจำได้ว่า
มีทุกหลังคาเรือน
หลังบ้านจะ มีบ่อปลา แล้วคุณพ่อจะไปนั่ง หลังบ้านนะ
พักหลังพักหลังตรงบ่อปลาพอดี
พักหลัง ครับชีวิตคุณพ่อก็ไป
ไปแล้ว
แล้วครับไปแล้วผมไปส่งคุณพ่อกับเพื่อนมาแล้วอันนี้วันนี้เราจะมาเจอรถคันนี้ครับ นี่ครับเป็นรถ Honda สภาพเดิมๆซึ่ง คนที่สะสมรถจะซื้อเก็บไว้นะครับสนใจทักมานะครับคันนี้เป็นรถ ยี่ห้อ Honda รุ่นไหนครับพี่เอกฮีโร่ อะไรนะครับ
APE
APE นะครับเครื่อง 50cc นะครับสภาพเดิมๆนะครับ ราคาต่อรองกันได้นะครับใครอยากซื้อสะสมหรือซื้อเก็บนี่ครับรถมาจากสเปคญี่ปุ่นหรือสหรัฐครับพี่เอก ญี่ปุ่นครับ Make in Japan นะครับ คันนี้พี่เอก เสนอขายถ้าสนใจติดต่ออยู่ประมาณเท่าไหร่นะพี่เอก 40,000 นะครับประมาณ 40,000 ต่อรองกันได้ครับเบอร์โทรพี่เอกเบอร์
089
089 676
8613ครับ
8613นะสนใจทักมานะครับเป็น Honda 50cc เครื่องรุ่นไหนครับรุ่นไหน
APE ครับ
APE
แอปเป้แล้วแต่จะเรียก
หรือบางคนก็เรียก Ape สเปคสหรัฐอเมริกาครับนะครับเป็นรถกี่สูบครับ
สุก
สูบเดียวครับ
ตั้ง
สูบตั้ง มัน
หัวฉีด
คล้ายๆ KR
จะมีสูบตั้งสูบนอนครับแล้วสูบนอนเป็นยังไงครับ
ไม่ตัวนี้มันตัว CC น้อยๆมันจะไม่ค่อยมีสูบตั้งแบบนี้
อ๋อจะไม่ค่อยมีก็บางคน ก็สะสมไอ้ส่วนคันนี้เป็นยามาฮ่าเมดรุ่นไหนครับ
นางพญา
เมดนางพญาครับกี่ซีซีนะพี่ศักดิ์
80 80 เมตร80
80 ซีซีสมัยคนรุ่นนั้นน่ะตอนนี้ที่ซื้อมาตอนเป็นวัยรุ่นตอนนี้ก็น่าจะอยู่70กว่าเกือบ80แล้วครับ
80แล้วมั้ง
ครับ80ครับเนี่ยคน เฉพาะรถนะครับรุ่นนั้นอายุ ถ้าซื้อตอนวัยรุ่นตอนนี้อายุก็น่าจะประมาณย่าง80แล้วครับนะครับตอนซื้อขับนะครับ ส่วนคันนี้นะครับเป็นคันที่ทีมงาน BLD ไปทำการแข่งขันมานะครับนี่สภาพ ข้างใน ตัดด้วย ดูเครื่อง ดู สภาพการแต่งไปครับรถนี้อยู่ที่หลักล้านนะครับท่านผู้ชมเห็นอย่างนี้หลักล้านได้ไหมพี่ศักดิ์
ได้เกินแล้ว
ไล่ครับเกินหลักล้านเรียบร้อยท่านผู้ชม เขาเรียกว่าโตโยต้ารุ่นไหนครับพี่ศักดิ์ ไทเกอร์ ที่แพงๆก็มีอะไรครับวิน
วิน
โช้ค
โช้ค
อะไรอีกครับ
เครื่อง
เครื่องนี้ใช้เครื่องโตโยต้าหรือเครื่องไหน
1KD
อะไรนะ
1KD
1KD ทำไมเขาเรียก 1KD
เครื่องวิโก้ไงเครื่องวิโก้3,000
อะไรนะ วีโก้แต่รถรุ่นนี้ไม่ใช่รถวีโก้เป็นรถของ
ไฮเกอร์
ไทเกอร์ใส่เครื่องวีโก้ มันใส่กันได้ไหม
ได้
เป็นเครื่องดีเซลนะ เท่าไหร่กี่ซีซี 3,000
3,000
3,000 แล้วทำเครื่องอะไรบ้างครับ
ไล่นอก
ฮะ
ไล่ข้างไล่ข้าง
ไล่ข้าง
เปลี่ยนโบ
เดี๋ยว ไปเปิดเครื่องให้ดูหน่อยนิดนึงครับเชิญครับ ก็เดี๋ยวให้พี่ศักดิ์นี่ล้อนี่ก็ล้อเท่าไหร่ครับ30เท่าไหร่37ครับปกติ อยู่37 35ก็ได้นี่ล้อนี้37ท่านผู้ชม ดูครับเนี่ยดูโช้ค เดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องครับท่านผู้ชม นี่มีอะไร ขออีกรอบหนึ่งเครื่องอะไรนะ
1KD
1KD ถ้าที่เป็น CC 3,000อันนี้เขาเรียกอะไร
อินเตอร์
ฮะ
อินเตอร์
อินเตอร์นี่ต่ออะไรเขาอะไรหม้อน้ำเหรอ
เฮ้ยเทอร์โบดิ
คาบู
ระบายความเย็นเทอร์โบเทอร์โบ
ระบายความเย็น เทอร์โบระบายความเย็น ระบายความเย็นมาจากอันนี้มันท่ออะไรครับเนี่ย
แป๊บหัวฉีด
อะไรนะ
แป๊บหัวฉีด
ปั๊มหัวฉีด
แป๊บ
แป๊บหัวฉีดโอ้โหอันนี้ตัวนี้เขาเรียก
ได24ไดชาร์จ24
ไดชาร์จแล้วทำไมไดชาร์จมีทั้งซ้ายทั้งขวา
อันนี้12โวลต์
ชาร์จอะไรเนี่ย
อันนี้ชาร์จเข้ากับสตาร์ทระบบสตาร์ทรถไฟหน้า
ครับ
อันนี้ใช้วิน
ใช้ winch ใช้ไดสตาร์ทอันคนละอันหนึ่ง
24 ใช่ไดชาร์จไดชาร์จไม่ใช่ไดสตาร์ท
แล้ว ไดชาร์จแล้วโช้คเนี่ยใช้ของอะไร เนี่ย
ฮอตบิท
อะไรนะ
ฮอตบิท
ฮอตบิท ตัวนี้แหละครับ
อะไรนะ เลกูเลต
เลกูเลตไว้ทำอะไร
ดันน้ำมันเข้าเครื่องเข้าปั๊ม
ให้ ดันน้ำมันเข้าปั๊มตัวนี้ไอตัวชดโช้คใช่ไหม ชดโช้คไว้ข้างบนทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะ
ใช่
ชดไว้ เนี่ยตัวนี้แพงไหมครับเนี่ยวินเนี่ย
แพงอยู่แล้ว
ประมาณเท่าไหร่วินตัวนี้
20,000 กว่า
20,000 กว่าของอะไร
กว่าเท่าไหร่ไม่รู้
ของอะไรพี่เอกวินตัวนี้ อะไรนะ ADM ครับยก เสียใครนะ อ๋อเสียท็อปที่น้องเป็นรองผู้กำกับอยู่ตอนนี้นะที่เคยมานั่งเจอกันนะ เดี๋ยวดู มีอะไรให้ดูอีกครับมาพี่เอก ไหน
มีนะมีข้างหลัง
ข้างหลังอีก มีวินข้างหลังด้วยเหรอ ไหนไปชมกัน เนี่ยวินเนี่ยนะ วินของใครครับพี่เอก
จิกกะปิน
อะไรนะ
ชื่อยี่ห้อจิกกะปิน
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยจิกกะปิน
ไหนอันนึง
นี่ยี่ห้อ
เนี่ยนะ อะไรนะ
จิกกะปิน จิกกะปิน
ชิ คเก้น
จิกกะปินจิกกะปิน
อ๋อ ชิคเก้นปินยี่ห้อนี้ตัวนี้โช้คตัวนี้ ไอเขาเรียกว่า วินตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
708,000
170,000 180,000 เฉพาะวินตัวนี้อย่างเดียวครับอยู่ที่ประมาณ200,000ครับท่านผู้ชมครับเนี่ยวินเดี๋ยวเราไปเปิดปิดท้ายดูหน่อยเอาพี่เอกปิดท้ายหน่อย
อยู่ที่ใครติดต่อ
ให้เปียกปิดท้าย นี่ครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างนิดนึงนี่ ช่วงล่างนี่พี่ศักดิ์ทำเองไหมพี่ศักดิ์
ใช่
ช่วงล่างนี่เชื่อมเองอะไรเองนะครับ เชื่อมท่านผู้ชมเห็นไหมครับเหล็กตัวนี้ก็ บางชิ้นนี่เชื่อมเพิ่มไปเพื่อกัน
ครับการคด
คดกันหักเนี่ย เชื่อมเหล็กไปทั่วเลยเชื่อมเนี่ยดามไปทั่วเลย ดามเหล็กขนาดไหนพี่ศักดิ์
4.5
45ท่านผู้ชม
เหล็ก 4.5 มิล
เนี่ยกระแทกโอ้ช่วงล่างเครื่องอยู่ยกพื้นสูงขนาดนี้ครับกันลงคลองลงไรวิน นี่สนใจออฟโรดนะครับ ทักมาทีมงานครับ BLD แล้วหรือที่เบอร์ข้างต้นอันนี้ พัดลมเนี่ย ต่อ ตีเหล็กสเตนเลสนะหรืออลูมิเนียม
เนี่ย
อลูมิเนียม อันนี้คือ พัดลมหม้อน้ำทำไมมาอยู่ข้างหลังต่อข้างหลังไปข้างหน้าก็ได้ใช่ไหมแล้วแต่เราจะต่อใช่ไหม แต่ทำไมบางรุ่นทำไมต้องมีแต่ข้างหน้าเพราะอะไร
หน้ามันจะดันเวลาลงโคลนแล้วมันจะโคลนมันจะมาติด
โคลนมันจะมาติดแล้วมันทำให้มันระบาย
ไปความร้อนไม่ได้
ความร้อนไม่ดีเท่าที่ควรเลยมาติดข้างหลังนี่จะเย็นสบายเลยนะก็จะปลอดโปร่งกระแทก นี่เชื่อม ทำเองแบตเตอรี่เนี่ย ใช้2ลูกพอไหมครับ ถังน้ำมันก็สเตนเลสนะ
ลูก
อลูมิเนียมหมดเลย นี่ครับแรงอัด โอ้โหสุดยอดเอาอันนี้อะไรครับเนี่ยมาอยู่ข้างหลังเนี่ย
ปั๊ม
ปั๊มปกติมันเป็นกรอง
โคเลตเลยครับโคเลตอะไร
เนาะ โอ้ท่านผู้ชมเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวคราวหน้าทริปหน้าจะพาฟังเสียงครับ ทีมงานออฟโรดเราเนี่ยท่านผู้ชมดู นี่ครับ BLP ออฟโรดนะครับ สภาพข้างในครับฟังเสียงวันนั้นถ่ายให้ไปดูแล้วรอบนึงเดี๋ยวค่อยฟังเสียงใหม่ วันนี้ ช่องชินโจมอเตอร์คอร์สก็ ขอขอบคุณ อภิศักดิ์นามสกุลอะไรนะฉัตรนะ
ชัดพัฒนาคุณ
ฉัตรพัฒนาคุณนามสกุลเดิมมาพิจิตร
ใช่
ไปพิษณุโลก
โลก
มาพิจิตรไปพิษณุโลกนะท่านนี้ก็เอกฮีโร่ครับเด็ก ช่างกล กรุงเทพช่าง
บุญนะพล
บูรณพลครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จะมีที่นี่ก็จะมีทั้งบูรณพลกรุงเทพช่างชำนิเทคนิคมารวมตัวกันหมดอยู่นี่ครับ ก็เขาเป็นพวกกันแล้วครับตอนสมัยเรียนเขาก็
ตีกัน
ไม่พูดอย่างนั้นดีกว่าเขาจะแบ่งฝักแบ่งฝ่ายว่า อะไรเงี้ย ตอนนั้นเขาอาจจะคิด แต่ตอนนี้เขาไม่คิดแล้วครับเขานั่งกินด้วยกันคุยด้วยกัน เวลาเปลี่ยนมันก็ทำให้ความคิดคนเปลี่ยน ฝากถึงน้องๆนะครับ ส่วน ส่วนอีกคนหนึ่งเรียนเพาะช่างอีกคนหนึ่งเรียนชำนิเทคนิคก็มานั่งทำงานแล้วอีกชุดหนึ่งก็ไป เคยโดนผมอะเรียกมาตักเตือนตอนนี้ก็ไปเป็นตำรวจเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องทำงานด้วยกัน คือช่วงชีวิตวัยรุ่นจะแบ่งพรรคแบ่งพวกแต่พอถึงจุดทำงานเขาจะเลิกแบ่ง เขาคือเพื่อนคือพี่พี่น้องนะครับคลิปนี้ก็ขอ ฝากน้องๆว่าไม่ต้องแบ่งพรรคแบ่งพวกตั้งใจเรียนเพื่อพ่อแม่นะไม่ต้องตกเย็นมาไม่ต้องไป
ใช่ ไม่ต้อง ไปขับตีกันอะไรกัน
ครับ สุดท้ายก็มาอยู่ด้วยกันนะ
ใช่
รวมทุกช่างเลย นะครับทั้งเพาะช่างกรุงเทพช่างชำนิและเด็กคนนี้เป็นเด็กบูรณพล นะครับดูทรงผมก็รู้แล้วเด็กบูรณพลนะครับ โอเคสายใครสายมันนะครับแต่ตอนนี้ไม่แบ่งสายแล้วมารวมสายกันอยู่ที่นี่หมดแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคลิปนี้ครับบังคับให้ไหว้ครับสวัสดีครับ